ลูกยางชายหาดไทยผงาดคว้า สอง เหรียญเงินศึกเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า ทัพวอลเลย์ชายหาดเยาวชนทีมชาติไทย สร้างผลงานยอดเยี่ยมคว้า สอง เหรียญเงิน ทั้งทีมชายและทีมหญิงในการแข่งขันเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ราชอาณาจักรบาเรนหลังต่อสู้เต็มที่ก่อนพ่ายคู่แข่งจากคาซัคสถานและจีนอย่างเฉียดฉิว ทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดเยาวชน ทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมคว้ามาได้ถึง สอง เหรียญเงินในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดมหกรรมกีฬาเยาวชนแห่งเอเชียเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สาม เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามซอมูเบราชอาณาจักรบาเรนในประเภททีมชายคู่ของกฤติวัฒน์สุวรรณสิริ เอฟ และบุญฤทธิ์มณีวัน คิว ลงสนามในรอบชิงเหรียญทองพบกับคู่จากคาซัคสถานอลิคอนเกเบกตอร์เซไลซจินิช ซึ่งทั้งสองหนุ่มไทยต่อสู้ได้อย่างสุดใจก่อนจะพ่ายไปอย่างเฉียดฉิว ศูนย์ สอง เซต สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม โดยมีจ่าเอกชาญชัยนาคประคองทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนทีมชายด้านประเภททีมหญิงคู่ของนัทวิวคัมพิลา วิว และบุษบาหานมน ฝน ลงชิงเหรียญทองกับจงมิงแฟนยูฮอนจากประเทศจีนเกมนี้สาวไทยต่อกรได้สูสีทุกเซตก่อนจะพ่ายไปอย่างน่าเสียดาย หนึ่ง สอง เซต สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบหก โดยมีจ่าเอกอภิชาติบัวเหลืองรับหน้าที่ผู้ฝึกสอนทีมหญิง แม้จะพลาดเหรียญทองไปอย่างเฉียดฉิวแต่ผลงานครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจของวงการลูกยางชายหาดไทย ซึ่งนักกีฬาชุดเยาวชนสามารถก้าวขึ้นมาคว้าเหรียญรางวัลในระดับทวีปได้อย่างสง่างามติดตามช่องทางอื่นๆ
Website, siamsport dot co dot th, Facebook, SiamSport, Twitter, SiamSport underscore news, Instagram, SiamSport underscore news, YouTube official, SiamSport, Line at SiamSport.